สวัสดีครับ สวัสดีคนเล่นเกมทุกคนต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ casting เกมที่พวกคุณไม่เคยคิดที่จะอยากดู แต่ว่าผมก็ยังอยากเล่นและนี่ก็คือ Five Nights at Freddy's ภาคแรกเป็นภาคที่โหดหรือโหดที่สุดเป็นภาคที่สร้าง Impact ให้กับจิตใจมากที่สุดหลังจากที่ผมห่างหายกับภาคนี้ไปยาวนานพอสมควรตั้งแต่นู่นนะกิจกรรม October F Horror วันนี้ผมจะกลับมาสานต่อหลังจากที่ผมไม่สามารถเอาชีวิตรอดใน Five Nights สาม ผมจะกลับมาเล่นภาคหนึ่งดูซิว่าผมจะเอาชีวิตรอดไปในคืนที่สี่ของเกมไหมมาเราไปเริ่มกันกันเลยครับ คืนที่สี่ โอเคสำหรับภาคนี้พูดเลยนะครับว่าผมเอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เฮ้ยบางทีก็ให้อธิบายก่อนโอ้โหชิก้า โอ้ยไอไก่บ้าเอ้ย โอ้ยเดี๋ยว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 ขออนุญาตมิวไปยังไงแปลไม่ได้อยู่แล้วโอ้ยชิก้าไม่เอาดิ เฮ้ยบางทีก็ก็ก็บูมบามเกินไปอ่ะ โอ้ย โอ้โห จะเล่นอย่างนี้ใช่ไหมได้ชิก้า I want to play game. เราจะเล่นกับนายเองโอเคชิก้าไปซนแล้วครับตอนนี้ ชิก้าไปซนในส่วนของห้องไหนผมก็ไม่รู้ ภาคหนึ่งไม่ได้เล่นนานมากอะพูดตรงๆเลย จริงๆแล้วมันมีเออนี่ไงชิชิก้าอยู่ที่แคมเมราเจ็ดแล้วมันมีน้องๆนะครับเคยเคยมาเคยมาอธิบายเคยมาคือคือเหมือนเขาก็ช่วยอะนะว่าเอ้ยพี่ลองเล่นอย่างนี้ลองอะไรอย่างนี้ดูสิอะไรอย่างเงี้ยนะเออซึ่งผมลืมไปแล้วพูดตรงๆลืมไปแล้วตอนนี้บันนี่อยู่ในห้องโถงตรงกลางนะโอเคระบบกล้องระบบกล้องภาคนี้ก็ก็ก็อย่างเงี้ย <laughs> แวบแวบอย่างเงี้ย <laughs> เป็นการ สร้างเฮ้ย เฮ้ย <laughs> เฮ้ยมันมีความรู้สึกว่ามันใกล้ขึ้นน่ะ โอ้เสียงปุกปักปุกปักปุกปัก โอ้ยโอ้ยฟ็อกซี่ฟ็อกซี่อย่าเพิ่งมานะ ฮัลโหล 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 โอเค ยังไม่มียังไม่มีตัวอะไรมาโอเค ชิคเดี๋ยวดอมดอมดอมฟ็อกซี่มาแล้วนี่นี่ใครบันนี่ใช่ไหม บันนี่ใช่ไหม เออโอปอเตอร์หลอนว่ะ อือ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 บันนี่มาแล้วบันนี่มาแล้วบันนี่เฮ้ยเฮ้ย อ๋อตกใจ นึกว่าตัวอะไร เดี๋ยวดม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 มันใกล้ขึ้นว่ะนั่นเงาตัวอะไรอีกอะโอ้ยทำไมมัน ทำไมมัน festival อย่างนี้วันนี้นี่เงาอะไรอีกอะ โอ้ตาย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  แม่ง เหมือนเด็กเพิ่งหัดเดินอะคือแบบระแวงไปทั่ว เดี๋ยวดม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 โอเค cam สี่ สี่ B สี่ A สี่ B เคลียร์ ชิก้าไปแล้วครับชิก้าไปแล้วครับ ชิก้าไปแล้ว อ๋อฮะชิก้าชิก้าเสียงขยับเดดดมดมดม อ๋อฟ็อกซี่ฟ็อกซี่ no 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 ไม่ต้องมาแหละดีแล้ว เสียงเสียง เสียง Hi โอเคเฟรดดี้อยู่อยู่อยู่ตรง cam เจ็ด โอเค เคลียร์นะเคลียร์นะ โอเค cam หนึ่ง cam ห้าโอเคบันนี่ยังอยู่ที่เดิม ไม่มีตัวอะไรวิ่งมาแค่นั้นเป็นพอ โอเค ผมยังไม่ได้ปิดประตูเลยอ่ะผมเจ๋งปะ <laughs> โอ้ยปิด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 ก็ได้ โอ้โห อือหือ แค่นี้แม่งต้องทำจานหล่นใส่ อืออืออือเสียงใครอ่ะเสียงชิก้าไม่ใช่ไม่ใช่เสียงหัวเราะแบบนี้น่าจะเป็นเสียงบันนี่นะครับ เสียงบันนี่ ถ้าเป็นเสียงแบบร้องเดดดมดมดมนั่นเป็นเสียงฟ็อกซี่จำได้จำได้จำได้ โอเค แม่งเพิ่งตีสองอ่ะโอ้โห เฮ้ย อืออือโอ้ยโอ้ยโอ้ยชิก้าโอ้โหเต็มกล้องเลยเมื่อกี้ชิก้า ปิดรอเลย <laughs> ปิดรอเลย โอเคเราจะได้โอ้ย โอ้ยบันนี่ บันนี่มาอยู่แคมเพล่าที่โอ้ยเหี้ยขนลุก <laughs> ไอ้เหี้ยเล่นภาคนี้แล้วขนลุกอะ โอ้ เออโอเคชิก้าไปแล้วโอเครีบไปรีบไปเอาออกรีบไปเอาออกโอเค ชิก้าไปแล้วชิก้าไปอยู่ในห้องโถงแล้วครับตอนนี้แคมเมล่าสามตอนนี้สิ่งที่หายไปคือเฟดดี้ ใช่ใช่สิ่งที่หายไปคือเฟดดี้ ดีโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย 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 โอ้ยโอ้ย ไม่มีนะ อย่าไม้ตกใจแล้วกูด่าจริงๆเอา เคลียร์เคลียร์โอเค ยังเคลียร์อยู่โอ้ชิก้ามาแล้วชิก้ามารออยู่หน้าห้องเลยโอเคบันนี่อยู่นั้นแหละดีแล้ว โอ้ยชิก้าอย่าสิโอ้โหเพิ่งตีสามเฮ้ยบางทีบางบางทีก็แบบเออรับรู้บ้างดิว่าคนจับเมาส์อยู่อ่ะเขาเพิ่งกลับมาเล่นน่ะนานๆทีอ่ะ เฮ้ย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 อะไรอ่ะตอนแรกไม่มีนี่ ใช่ไหม มันเป็นเหมือนหุ่น เฮ้ย มีตั้งแต่แรกเหรอ ผม ผม ผมไม่ ไม่ ไม่เคยเห็นนะ <laughs> มีตั้งแต่แรกเหรอวะ โอเค สิ่งที่หายไปตอนนี้คือเฟรดดี้ได้หายไปจากกล้องเป็นเวลานานแล้ว ผมหาไม่เจอด้วย ไม่แน่ว่ามันอาจจะเข้ามาหลบใน ใน ในห้องที่เราอยู่ ใครอ่ะ อ๋อ บันนี่ บันนี่ สันนิษฐานได้ว่าน่าจะเป็นบันนี่ <coughs> โอเค อ่า ประตูยังปิด โอ้ย ชิก้าไม่อยู่แล้วอะ โอ้ shit โอ้ย โอ้ย โอ้ โอ้ ชิก้ามาอยู่ cam เจ็ด เออ เออ อยู่ห่างๆเราอ่ะ ดี เรารู้สึกดีมากเลย อยู่ห่างตรงนี้และตรงนั้นจะได้ไหม โว้เย่ โอเค เคลียร์ อืมอืม อืมอืมเสียงใครอีกอะ เฟดดี้เหรอ เฮ้ย เฟดดี้หาย โอ้โห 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 หืม หืม เต็มหน้าเลย อืม หืม โชว์ big eye เหรอจ๊ะ โชว์ big eye เหรอจ๊ะ ไป ไปยังวะ ยังอยู่ โชว์ big eye เหรอจ๊ะ ไปเถอะ โอเค ตีสี่แล้ว ตีสี่แล้ว อ่า ตีสี่แล้ว ชิก้าอยู่ไหน ชิก้าอยู่นี่ บันนี่อยู่นี่ โอเค ฟ็อกซี่ไม่ต้องออกมานะ ฮือ เสียง เสียงเดินปึบปึบนั่นไง นั่นไง ปิดด่วนเลย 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 มายัง ไปแล้ว ไปแล้ว ไปไหน มันไปไหน มันไปไหนวะ บันนี่ไปไหนอะ บันนี่ไปไหน บันนี่ไปไหน โอ้ บันนี่ไปไหน บันนี่ บันนี่ บันนี่จ๋าอ๋อชิก้าอยู่นี่ โอเค โอ้โห ปิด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  เฮ้ย power หมด โถอ่า ผมไม่รอดครับ อ่าผมไม่รอด อ่า ผมไม่รอด ผมว่าผมไม่รอด หกโมง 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 หกโมงเช้าเด้อ หกโมงเช้า หกโมงเช้า สักทีเถิด โอ้ย โอ้โอ้ หกโมงนะ หกโมง <laughs> และผมก็ไม่สามารถผ่านคืนที่ สี่ ของเกม Five Nights at Freddy's ภาคหนึ่งไปได้จริงๆ อ้ายผมพยายามเต็มที่แล้วนะครับ ยังไงก็ถ้าถูกใจคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้รับรองว่าคลิปต่อไปผมจำไม่ได้ว่าผม cast Five Nights at Freddy's เนี่ยจากที่จบกิจกรรมเมื่อเดือนตุลาไปเนี่ยเป็นในคืนไหน แต่เอาเป็นว่าอันเนี้ยเป็นล่าสุดละกันถ้าอยากดูกันอีก Request กันเข้ามาพร้อมกับเทคนิคในการเล่นในการผ่านคืนที่ สี่ ไป เฮ้ยพี่ถ้ามันมาอย่างนี้ต้องทำอย่างนั้น เฮ้ยถ้ามันมาอย่างนั้นต้องทำอย่างนี้ โอเคตามนั้น ลองมาเอาใจช่วยผมไปด้วยกันนะครับ แล้วก็อย่าลืม Subscribe ช่องนี้และตามไปถูกใจแฟนเพจ Play c h e r i o s ด้วยสำหรับใครที่อยากเล่นเกม Five Nights at Freddy's เอาไปหลอนเองแบบถูกลิขสิทธิ์สามารถติดต่อได้ในแฟนเพจ Play c h e r i o s มีบริการแบบถูกลิขสิทธิ์และราคาพิเศษ เพราะถ้าคุณยังหลงความผิดเล่นเถื่อนอยู่ผมจะปล่อยเฟรดดี้ไป ใส่หลังคุณในขณะที่คุณลง crack อยู่ที่บ้านนะครับ โอเค ฝากไว้เท่านี้ Subscribe ด้วย บาย